เอาละครับสวัสดีครับนี่พบกับพี่ยุ วันนี้มาต่อนกเขา นกใหม่เพนียดใหม่นะครับ เถนข้างหนึ่งชานข้างหนึ่งครับ2 นาทีอะ เรียบร้อย นี่นะฮะนกใหม่ เดี๋ยวจะยกลงมาให้ชมกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเข้าฝั่งเถนนะ นกต่อดิ้นหน่อยนะนกใหม่นี่นะครับ เรียบร้อยยังไงฝากติดตามกันด้วยครับกับ พี่ยุนะครับ ขอบคุณครับ